สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องงามโชคบักหลา Family นะคะ ก็หลังจากที่มาให้งานเสร็จนะคะ แล้วก็ กินหญ้านะคะอาบน้ำกินหญ้ากันนะคะ ทำความสะอาด โอ้ย จะรามันโอ้ยเนาะ มึงแบกได้หรอ อันไหนเคยชั่วมึงกิน ไม่รู้เหรอ
ดูเรื่อง
เรียนไม่ละไม่เป็น
นะ
ไม่มีกินไป ลูกค้าเร็ว ลูกค้า เออ เนี่ย มันโอ้ยเลย สวัสดีจ้า ตอนนี้ น้องๆของเราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ ทำความสะอาดให้ น้องๆนะคะโอ้หอบเลย งามโชคกินอร่อยเลยนะคะ ไม่วาดกับโพเล่นะคะ วันนี้น้องงามโชคเก่งมากเลยนะคะ ไปงาน โดยที่ไม่ต้องพ่วงนะคะ ไม่ต้องพ่วงกับคุณพ่อนะคะ ปล่อยให้เดินเองนะคะ โดยที่มี พี่เซียกับน้องเวียนะคะ เดิน คุมข้างๆ เดินเป็นเพื่อนน้องนะคะ มาถึงที่บ้านก็มากินสับปะรดกินหญ้านะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดเสร็จก่อนนะคะ จะเอาหญ้ามาให้น้องๆนะคะ ดูแม่วาดกัน พ่อเล่อยู่นู่นนะคะ มืดๆ นี่แม่วาสนานะคะ แม่วาสนาเกาหัวเป็นอะไร คันหัวคันหัว คันหัวคันหัว กินสับปะรดอร่อยเลย
ไม่หนูไม่จับแมงหนูกลัว
แม่วาดกินจุนะคะ สายกินจุ กินเยอะมากๆเลยนะคะ
50 เม็ด เอาพริก100 เม็ด โอเค ไปลุยทำ
ด้านเต้นหนู เบมโอเคนี่
เออ อะไร ไม่นี่นี่ตรงนี้
เอาไว้นี่ลูก เดี๋ยวตักข้าวให้นานงแล้วก็เอากับข้าวให้ โอ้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  นานงจะไปบ้านเลยบ่ หรือว่าไง
เด็กก่อน
ไปโกน
แล้วย่าเลยนะ แล้วโคโลก ไปออก
นี่นะคะพี่ๆเอาหญ้ามาลงอ้อยเอาอ้อย อ้อยมาลง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาเป้มาอันนี้โตมา ถ่ายคลิปให้หน่อยเดี๋ยวแม่จะไปหาข้าวหานี่ให้นะหนู หา
โอ้ย
หนูกำลังเดินไปอยู่
จับตรงนี้จับดีๆดู
So they
เดี๋ยวเราจะไปให้
นี่ สวัสดีค่ะพบกับน้องปูเป้ในช่อง งามโชคบักหลา Family นะคะ น้องปูเป้ก็ จะถือสั่นหน่อยนะคะ ก็อย่าคิดมากกันนะคะ แหม โผล่มาหางามโชคเลย
มาเยี่ยนั่น มาเยี่ยเจ๊ต้นลง เฮ้ยเพื่อน
โอ้ยหันมาหาแล้วโว้ยโอ้ยบักหลาโอ้ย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 
ฮะแต่งแล้วมันไม่กินหรอก
นี่
เก็บเลยมัน
กินสับปะรดนะคะ
เลย
เอาเหยียบกิน อร่อยไหมครับ อร่อยไหม ครับ สวัสดีครับงามโชคสวัสดี เดี๋ยวไปดูพี่ๆเอา ไอ้หญ้าไอ้อะไรนะ อ้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู นี่นะคะ นี่เป็นอ้อย อ้อยก็จะเห็นแค่นี้นะคะ เพราะว่ามันมืดมืดเนาะนี่อ้อยอ้อยอ้อย นี่อ้อยนะคะนี่
ก็จะมองเห็นไหมนั่นน่ะ
เห็น หาน้ำโชคต่อค่ะ เตอร์ทอย งามโชคน่ารักไหมครับผมนี่คือ เขาเรียกว่าอะไรนะสับปะรดนะคะ นี่โอ้พุง อ้าวพุงงามโชคพุงใหญ่มาก โอ้ว้าว พุงคือใหญ่มากค่ะทุกคนเนี่ยแอคท่าด้วยแอคท่าด้วยโอ้โห พ่อเล่ พ่อเล่อยู่ข้างหลังนะคะ ไม่ค่อยเห็นเนาะเพราะว่ามันไม่มีไฟนะคะข้างหลัง เราไม่มีไฟ เอ้ยเอ้ยอร่อยไหม พาไปดู น้ำโชค หุย หุย โยนมาเลย นี่นี่นี่ อ้าวโยนให้เขาขึ้น อ้าวอ้าวประท้วงเหรองามโชคประท้วงเหรอ เดี๋ยวน้องปูเป้ไปเอาอ้อยให้สักหนึ่งอันก่อนนะคะ น้องปูเป้ก็เอาอ้อยให้หนึ่งอันแล้วนะคะ ดูว่าน้องจะเลือกกินอ้อยหรือว่าเลือกกิน สับปะรดนะคะ เฮ้ยเขาเลือกกินสับปะรดค่ะทุกคน อ๋ออ้อยเขาน่าจะกินมาเยอะแล้วนะคะเพราะว่ากลับมาจากแหงานเลยเหนื่อยๆเลยมากินอยู่ที่บ้านอีกโอ้โหอิ่มเลยทีนี้ นั่นนะคะพ่อเล่น่ะน่าจะเห็นหัวอยู่เนาะนั่น อ๋อพ่อเล่เนี่ยนั่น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  นี่โอเล่นี่โอเล่ เห็นงาเห็นงาไหมงางาโอ้ เราก็จะขอปิดคลิปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปและไลฟ์ใหม่ๆของพวกเราค่ะสวัสดีค่ะ